สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
อีโค่คาร์รถมือสองสวยๆนะคะกับ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง GLS Ltd Auto รุ่นท็อปสุดนะคะ เป็นรถมือเดียวสวยเดิมค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ประหยัดสวยดูดีไม่เคยติดแก๊สค่ะ เชื้อเพลิงเบนซินล้วนเลยนะคะ มีถุงลมนิรภัย มีคู่หน้า มีแอร์แบ็ก มี ABS นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ออโต้ค่ะ กุญแจอัจฉริยะปุ่มสตาร์ท กระจกไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อค รถสวยค่ะ เบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะ มีจอ แอนดรอยด์ พร้อมกล้องมองหลังด้วยค่ะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี พร้อมใช้เลยนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า เป็นล้อแม็กแท้ตรงรุ่นค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ หรือสำหรับท่านใดสนใจค่ะ ท่านสามารถผ่อนได้ด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน มีเล่มพร้อมโอนนะคะ สนใจโทรคุยสอบถาม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ นัดไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ